สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวชิตปากแปร กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่ได้ทำคลิปก่อน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนั้นยอดวิวยอดไลค์ของแอดชิต ก็มีสูงพอสมควร ถือว่ามากเลยก็ได้ และสำหรับคลิปนี้ ข้อมูลวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เรามาติดตามยอดวิวยอดไลค์ของแอดชิตกันว่าข้อมูลสถิติ จำนวนผู้ติดตาม ยอดวิวยอดผู้เข้าชม ช่องชิตปากแปร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก วินาทีลุงออกมาให้สัมภาษณ์ด้านหน้า ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา น่ารัก จัดให้ตามคำขอ ยอดวิว ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เรื่องหลังบ้าน อี พี หนึ่ง เบื้องหลังความสวยหล่อ ยอดวิว สองหมื่นเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เรื่องหลังบ้าน อี พี สอง เบื้องหลังความสวยหล่อ ยอดวิว สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน ลุงป้าแต่งชุดขาวทำไม ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สามพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา รอพิธีขอพรพระพรหม ยอดวิว สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พิธีรวมบารมีขอพรพระพรหม ยอดวิว แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ สองพัน ไลค์ คลิปต่อมา กราบหลวงปู่ รอรดน้ำมนต์ ยอดวิว สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยหกสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา ลุงป้ารดน้ำมนต์ หลวงปู่ฟาดหนัก ยอดวิว เก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา พาเที่ยวบ้านผู้ใหญ่ที่นับถือ ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เจอกันณกกอก ยอดวิว สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ แปดพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมาคืนเหงาๆที่ไหนสักแห่ง ยอดวิว สองหมื่นสามพันยี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันหกร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตามช่องแอดชิตปากแปร มีจำนวน ห้าหมื่นหกพันสามร้อย คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นหกพันห้าร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ คลิป จากการติดตามช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จนมาถึงวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ความแตกต่างจากจำนวนผู้ติดตามของช่องแอดชิตก็ประมาณเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา จากข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนั้น จำนวนผู้ติดตามช่องแอดชิตปากแปรมีจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คน และมาในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่นหกพันสามร้อย คน เพิ่มขึ้นจำนวน เก้าพันสามร้อย คนเลยนะครับ ส่วนการชมนั้นจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม มีจำนวน สิบสองล้านหกหมื่น ครั้ง ในวันนี้จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มเป็น สิบสี่ล้านหกแสนสี่หมื่น ครั้ง จำนวนครั้งที่ผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น ครั้ง ในระยะประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ช่องแอดชิตมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจแอดชิตดูแล้วไม่เครียด ดูแล้วสบายใจ ก็มีบางครั้งก็มีเนื้อหาสาระที่ดูจริงจังบ้างสำหรับแอดชิตก็อารมณ์ดีอยู่เสมอ คลิปนี้ด้วยความห่วงใยเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน การระบาดของเชื้อไวรัสก็ยังเป็นที่ไม่น่าไว้วางใจ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อยประมาณ สอง เมตร จับต้องวัตถุสิ่งของใดๆ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองและบุคคลรอบข้าง ก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับผู้เข้าชมท่านใดที่เข้าชม และยังไม่ได้ติดตาม ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลสถิติยูทูบเบอร์ในคลิปต่อๆไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ